มนุษยชาติไม่เคยหยุดที่จะสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ให้มีอยู่ทั่วโลก แต่การเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนที่มีขนาดใหญ่ไปตามสถานที่ก่อสร้างต่างๆนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วมันมีวิธีไหนบ้างที่พอจะช่วยให้เราเคลื่อนย้ายสิ่งของเหล่านี้ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันขนาดยักษ์ หรือแม้แต่ใบพัดกังหันลมเข้าไปติดตั้งตามตำแหน่งต่างๆที่ต้องการได้บ้างล่ะ แม้ว่าวัตถุเหล่านี้จะมีขนาดที่ใหญ่โตมาก แต่การเคลื่อนย้ายพวกมันไปตามสถานที่ต่างๆกลับดูน่าสนใจมากยิ่งกว่า และในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับ 7 การขนส่งวัตถุขนาดใหญ่ที่หลายคนเกิดมายังไม่เคยเห็น ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับ Bull winkle ในบริเวณอ่าวเม็กซิโกมีแท่นขุดเจาะน้ำมันแบบตอกเสาเข็มแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Bull winkle มันมีความสูงมากถึง 529 เมตร ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางคลื่นลมทะเล โดยแค่เพียงส่วนที่อยู่พ้นน้ำก็มีความสูงมากถึง 117 เมตรเข้าไปแล้ว นั่นหมายความว่าเสาเข็มที่จมอยู่ใต้น้ำนั้น มันมีความสูงมากถึง 412 เมตร หรือเกือบจะเท่ากับตึก The Empire State กันเลยทีเดียว หลายคนคงตั้งคำถามขึ้นมาแล้วว่า แท่นขุดเจาะน้ำมันที่มีขนาดใหญ่โตแบบนี้ พวกเขามีวิธีขนย้ายมาติดตั้งกันอย่างไร ย้อนกลับไปในปี 1988 หลังจากที่ได้มีการก่อสร้างแจ็คเก็ตหรือโครงสร้างฐานที่ใช้ในการรองรับส่วน topside ของแท่นขุดเจาะจากรัฐเท็กซัสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครจะเชื่อว่าแจ็คเก็ตขนาดยักษ์ตัวนี้จะใช้ปริมาณเหล็กไปจำนวนมากถึง 10 เท่า เมื่อเทียบกับเหล็กที่ใช้สร้างหอไอเฟล ซึ่งทำให้มันมีน้ำหนักรวมกันมากกว่า 50,000 ตัน และด้วยขนาดที่ใหญ่โตของมันทำให้มันต้องถูกสร้างในลักษณะนอนตะแคง กินเนื้อที่ไปประมาณ 4.5 เอเคอร์ หรือเทียบเท่ากับพื้นที่ของสนามฟุตบอลประมาณ 3 สนามครึ่งกันเลยทีเดียว หลังจากที่ใช้เวลาในการก่อสร้างเป็นเวลากว่า 2 ปีครึ่ง มันก็พร้อมที่จะถูกเคลื่อนย้ายออกไป แต่ด้วยขนาดและน้ำหนักที่มีมากถึง 50,000 ตันทำให้ Bull winkle จำเป็นต้องใช้เรือท้องแบนที่ถูกต่อขึ้นมาใหม่ พามันไปสู่จุดหมาย ด้วยขนาดความยาวของเรือที่มีมากถึง 260 เมตรทำให้มันกลายเป็นเรือท้องแบนที่มีขนาดที่ใหญ่มากที่สุดในโลกไปโดยปริยาย แต่อย่างไรก็ตาม การเคลื่อนย้ายแจ็คเก็ตขนาดยักษ์ตัวนี้ลงไปบรรทุกบนเรือก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนัก วิศวกรต้องใช้ความพยายามมากถึง 5 วัน กว่าที่จะเคลื่อนย้ายแจ็คเก็ตยักษ์ตัวนี้ลงไปในเรือได้สำเร็จ ท้ายที่สุดแล้วมันก็พร้อมที่จะออกเดินทางจากเท็กซัสผ่านช่องทางเดินเรือ The Corpus Christi มุ่งหน้าเข้าสู่อ่าวเม็กซิโก ซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งไปประมาณ 612 กิโลเมตร เมื่อถึงตำแหน่งเป้าหมายแล้ว Bull winkle ได้ถูกปล่อยลงสู่ทะเล ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ 90 วินาที กว่าที่มันจะลอยเข้าสู่ในตำแหน่งที่ต้องการ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ปีนขึ้นไปเปิดใช้งานระบบไฮดรอลิก รวมไปถึงเปิดวาล์วเพื่อปล่อยให้น้ำไหลเข้ามาในเสากวงได้ทำให้โครงสร้างทั้งหมดจมลงไปสู่ในมหาสมุทรที่มีระดับความลึกประมาณ 411 เมตร ซึ่งหลังจากนั้นวิศวกรได้ติดตั้งโครงสร้าง topside ส่วนสุดท้ายที่มีความสูงจากโครงสร้างฐาน ซึ่งอยู่พ้นจากผิวน้ำขึ้นไปอีกประมาณ 5 เมตร ใครจะเชื่อว่าต้นทุนในการก่อสร้างและค่าใช้จ่ายในการติดตั้งแท่นขุดเจาะน้ำมันแห่งนี้จะสูงมากถึง 500 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นมูลค่าในปัจจุบันสูงมากถึง 1.3 พันล้านดอลลาร์กันเลยทีเดียว The Aasta Hansteen ในตอนนี้หลายๆ คนคงรู้จักกับแท่นขุดเจาะน้ำมัน Bull winkle กันไปแล้วสำหรับสิ่งของชิ้นต่อไปที่เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกันต่อไปนี้ มันคือโครงสร้างนอกชายฝั่งลอยน้ำประเภท spar ที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก ที่มีชื่อว่า the Aasta Hansteen โครงสร้างลอยน้ำประเภทนี้มีการออกแบบการรองรับน้ำหนักที่ต่างออกไปจากโครงสร้างประเภทเสาเข็ม เนื่องจากมันจะใช้โครงสร้างที่มีรูปทรงเป็นทรงกระบอก ซึ่งสามารถลอยตัวอยู่ในน้ำได้ เป็นตัวรองรับโครงสร้างส่วนบน ซึ่งมันสามารถช่วยลดผลกระทบที่เกิดจากลมคลื่นในทะเล และกระแสน้ำให้มีผลกระทบต่อตัวโครงสร้างให้น้อยลง มันมีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว 50 เมตร และมีความยาวประมาณ 200 เมตร โครงสร้างขนาดยักษ์ตัวนี้มีน้ำหนักรวมกันมากถึง 50,000 ตัน ถ้าจะให้เปรียบเทียบความสูงของแท่นขุดเจาะตัวนี้ให้เห็นภาพชัดเจนแล้วก็ มันก็มีความสูงพอๆกับความสูงของเทพีเสรีภาพนำมาเรียงต่อกันได้ถึง 2 แห่งกันเลยทีเดียว ด้วยขนาดและรูปร่างที่ดูแปลกประหลาดเช่นนี้ทำให้มันมีเพียงเรือขนส่งเพียงลำเดียวบนโลกที่สามารถขนย้ายมันจากสถานที่ก่อสร้างที่อยู่ในประเทศเกาหลีใต้ไปยังแหล่งขุดเจาะน้ำมันที่อยู่ในนอร์เวย์ได้ ซึ่งเรือลำนั้นก็คือ The Dockwise Vanguard ของบริษัท Boskalis นั่นเอง เรือขนส่งประเภท Semi Submersible Heavy Transport Vessel ลำนี้มีความกว้าง 70 เมตร และยาวมากถึง 274 เมตร มันสามารถขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักสูงสุดได้มากถึง 123,000 ตัน โดยที่ความลับของเรือลำนี้อยู่ที่ชั้นดาดฟ้าที่เอาไว้ใช้บรรทุกสินค้านั้น สามารถถูกกดลงมาอยู่ใต้ผิวน้ำได้ลึกมากถึง 27 เมตร ทำให้เรือลำนี้สามารถปรับระดับความสูงของดาดฟ้าได้ตามความลึกของระดับน้ำ อีกทั้งเรือลำนี้ไม่มีราวกั้นทำให้มันสามารถบรรทุกสินค้าที่มีรูปทรงแปลกประหลาดไว้บนดาดฟ้าได้ทุกประเภท และด้วยความใหญ่ของเรือนั้นทำให้มันสามารถบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ สำหรับการขนส่งโครงสร้างลอยน้ำขนาดยักษ์ตัวนี้ต้องใช้เวลาเกือบถึง 2 เดือน ถึงจะสามารถขนส่งมันไปยังจุดหมายปลายทางได้ ด้วยขนาดและน้ำหนักของมันทำให้เรือ Dockwise Vanguard สามารถทำความเร็วสูงสุดได้แค่เพียง 24 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น หลังจากที่มันถูกส่งไปยังจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โครงสร้างยักษ์ได้ถูกลากเข้าประจำตำแหน่ง และวางสลิงขึงไว้ก่อนที่มันจะถูกปล่อยน้ำเข้าไปยังถังอับเฉาที่คิดเป็นปริมาณมากถึง 11 ล้านแกลลอน เพื่อที่จะทำให้โครงสร้างที่ว่านี้ตั้งตรงขึ้นมา พร้อมที่จะได้รับการติดตั้งโครงสร้างส่วนบนกันต่อไป การขนส่งใบพัดกังหันลมทางเรือ ถ้าหากเพื่อนๆได้เคยเห็นกังหันลมเหล่านี้ หลายคนคงเกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไมมันถึงถูกเอามาติดตั้งไว้ในที่ที่ห่างไกลจากผู้คน ยิ่งถ้าได้เห็นพวกมันจากระยะไกลแล้วจะเห็นได้ว่าเครื่องกำเนิดพลังงานหมุนเวียนเหล่านี้ดูเล็กลงไปในทันทีเมื่อมันถูกติดตั้งกระจายตัวไปอยู่ตามเนินเขาทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้วกังหันลมขนาดใหญ่เหล่านี้มีความสูงมากถึง 76 เมตร ซึ่งมีความสูงเทียบเท่ากับตึกสูง 20 ชั้นกันเลยทีเดียว อีกทั้งใบพัดที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษที่ใช้ในการปั่นไฟนั้นก็มีขนาดที่ใหญ่ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกัน และถ้าพูดถึงการใช้พลังงานหมุนเวียนแล้ว เราคงต้องนึกถึงประเทศจีน ประเทศที่มีกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนมากที่สุดในโลก แต่คำถามที่หลายคนสงสัยนั่นก็คือ พวกเขาติดตั้งกังหันลมไว้บนเนินเขาที่มีลมแรงพัดอยู่ตลอดเวลาได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้ทำให้บริษัทผลิตพลังงานหมุนเวียนจากลม ต้องเลือกใช้วัสดุในการผลิตกังหันลมที่มีคุณภาพ และต้องใช้เรือขนส่งขนาดใหญ่เป็นตัวบรรทุกกังหันลมเหล่านี้ขนส่งกันข้ามประเทศกันเลยทีเดียว ย้อนกลับไปในปี 2019 บริษัทผลิตพลังงานที่มีชื่อว่าเวสตัสในยุโรปได้สั่งซื้อใบพัดกังหันลมจำนวน 156 ชิ้นจากประเทศจีน เพื่อนำมาติดตั้งกับกังหันลมรุ่น V120 โดยมีเรือขนส่งสินค้าหนักที่มีชื่อว่าจีเชียนจีชิงเป็นเรือขนส่ง ด้วยพื้นที่ขนาด 6,039 ตารางเมตรทำให้พื้นที่ดาดฟ้าบนเรือลำนี้มีขนาดใหญ่มากกว่าสนามฟุตบอลขนาดมาตรฐานเสียอีก แม้ว่าพื้นที่บนดาดฟ้าจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แต่เมื่อต้องบรรทุกใบพัดขนาดยักษ์ลงไปบนเรือแล้วทำให้เจ้าหน้าที่ต้องระมัดระวังในการจัดเรียงใบพัดซ้อนกัน เนื่องจากว่าใบพัดแต่ละใบนั้นมันมีความยาวมากถึง 59 เมตร และมีน้ำหนักมากถึง 12 ตัน ด้วยน้ำหนักและขนาดที่ค่อนข้างใหญ่โตแบบนี้ ไม่แปลกใจเลยที่เจ้าหน้าที่จะต้องใช้เวลานานมากถึง 1 สัปดาห์ ถึงจะสามารถเคลื่อนย้ายใบพัดทั้งหมดลงไปบนเรือได้ เมื่อบรรจุสินค้าลงเรือได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรือลำนี้ต้องเดินทางออกจากชายฝั่งในประเทศจีน มุ่งหน้าไปยังเมืองฟอโลในสเปน ซึ่งมีระยะทางในการเดินทางมากถึง 18,507 กิโลเมตร และเพื่อทำให้มั่นใจว่าใบพัดเหล่านี้จะไม่ได้รับความเสียหายระหว่างการเดินทางทำให้เรือลำนี้ต้องเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดได้แค่เพียง 10 นอต หรือเทียบเท่ากับความเร็วที่ประมาณ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าเรือลำนี้ได้เริ่มออกเดินทางในวันที่ 8 มกราคม มันจะเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางได้ก็ราวๆกลางเดือนกุมภาพันธ์กันเลยทีเดียว Coke Drums หลายคนคงอาจยังไม่เคยได้ยินหรือรู้จักภาชนะขนาดใหญ่ที่ถูกเรียกว่า Coke Drum กันมาก่อน แน่นอนว่ามันไม่ใช่ภาชนะหรือขวดที่มีเอาไว้ใส่โคคาโคล่า แต่ Coke Drum นั้นเป็นภาชนะขนาดใหญ่ที่มีเอาไว้ใช้เพื่อกลั่นไฮโดรคาร์บอนที่ซับซ้อนให้มีน้ำหนักเบามากยิ่งขึ้น ซึ่งเราจะพบเห็นพวกมันได้ตามโรงกลั่นน้ำมันทั่วโลก หลังจากที่คุณได้เห็นขนาดของมันแล้ว คุณคงเริ่มจะจินตนาการไม่ออกเลยใช่ไหมครับว่าจะมีวิธีการในการขนย้ายมันกันอย่างไร ย้อนกลับไปในปี 2006 ถัง Coke Drum จำนวน 4 ถัง ซึ่งแต่ละถังนั้นมีน้ำหนักมากถึง 455 ตัน ต้องถูกเคลื่อนย้ายจากเมืองเอ็ดมันตันไปยังเมืองอัลเบอร์ตาในประเทศแคนาดา ที่มีระยะทางยาวประมาณ 772 กิโลเมตร นอกจากระยะทางที่ไกลแล้ว มันยังต้องถูกขนส่งในช่วงฤดูหนาว ซึ่งมีอุณหภูมิอยู่ที่ -35 องศาเซลเซียส ทำให้สภาพถนนมีน้ำแข็งเกาะอยู่ตลอดทาง ซึ่งมันทำให้เกิดการลื่นไถลได้ง่ายกว่าปกติ แต่ปัญหาทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่มากนัก ถ้าใช้บริการบริษัทชื่อดังอย่าง Mammoet Coke Drum ตัวใหญ่ยักษ์ตัวนี้ถูกขนส่งผ่านขบวนรถบรรทุก ซึ่งมันมีความกว้าง 10 เมตร สูง 12 เมตร และยาวมากถึง 198 เมตรกันเลยทีเดียว ด้วยความยาวของ Coke Drum ทำให้ต้องมีการวางแผน รวมทั้งต้องประสานงานกับผู้เกี่ยวข้องหลายส่วน เพื่อควบคุมสัญญาณการจราจร ปิดช่องการเดินรถ รวมไปถึงยกสิ่งกีดขวางออกจากเส้นทาง และเพื่อความปลอดภัย รถเทรลเลอร์ที่ลาก Coke Drum จะถูกจำกัดความเร็วในการเคลื่อนที่ไว้สูงสุดแค่เพียง 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น และถ้าหากต้องวิ่งบนถนนไฮเวย์นอกเมือง เพื่อบรรเทาปัญหารถติดที่จะเกิดขึ้นตามมา พวกเขาจะเพิ่มรถเทรลเลอร์อีก 2 คัน เป็นตัวช่วยเร่งความเร็วให้เพิ่มขึ้น นี่ขนาดเคลื่อนย้าย Coke Drum แค่เพียงเที่ยวเดียว ยังต้องใช้เวลามากถึง 5 วัน ถ้าต้องตีรถเปล่ากลับไปเอา Coke Drum มาส่งอีกรอบ กว่าจะเคลื่อนย้ายกันหมด ก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลากันอีกเท่าไหร่ การขนส่งใบพัดกังหันลมโดยรถบรรทุก หลังจากที่เราได้เห็นการขนส่งใบพัดกังหันลมที่ถูกขนส่งข้ามทวีปกันไปแล้ว หลายคนคงเริ่มสงสัยกันแล้วว่า แล้วพวกเขามีวิธีการนำเอาใบพัดขนาดใหญ่เหล่านี้ขึ้นไปติดตั้งบนภูเขาที่อยู่ห่างไกลกันได้อย่างไร และนี่คือรถบรรทุกกึ่งพ่วง หรือรถเทรลเลอร์ที่มีเอาไว้ใช้สำหรับบรรทุกใบพัดของกังหันลมที่มีความยาวมากถึง 60 เมตร ซึ่งมีรถพ่วงคอยรับน้ำหนักในส่วนปลายอยู่ด้านหลัง โดยที่มันเชื่อมต่อกับรถหัวลากผ่านแกนเหล็กไฮดรอลิกที่สามารถยืดหดและปรับขยายได้ ดูเหมือนว่าในตอนนี้เราจะได้พาหนะที่เอาไว้ใช้ในการขนส่งใบพัดขนาดใหญ่ยักษ์นี้กันแล้ว มันคงจะดีมากถ้าหากเส้นทางที่รถเทรลเลอร์ต้องขับผ่านนั้นเป็นทางตรงตลอดทั้งสาย เพราะในสถานการณ์จริงๆนั้น คนขับรถเทรลเลอร์ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคระหว่างทางมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางโค้งลาดยาว ต้นไม้ระหว่างทาง หรือแม้แต่แท่น barrier ที่อยู่ข้างถนน เพื่อป้องกันความเสียหายจากอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้ต้องมีการวางแผนก่อนออกเดินทาง หากพบว่ามีสิ่งกีดขวางระหว่างทาง ก็ต้องถูกรื้อออกไปก่อนที่รถเทรลเลอร์จะขับมาถึง ยิ่งไปกว่านั้น รถพ่วงที่อยู่ด้านหลังจะมีระบบคอมพิวเตอร์เป็นตัวควบคุมอัตโนมัติทำให้มันสามารถเลี้ยวเข้าโค้งตามรถหัวลากที่อยู่ด้านหน้า โดยที่ไม่ต้องใช้คนควบคุม เนื่องจากว่ามันไม่มีเพลาล้อที่ติดตั้งไว้อยู่ตรงกลางทำให้รถบรรทุกใบพัดคันนี้ สามารถเลี้ยวทำมุมได้มากถึง 90 องศา โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ารถพ่วงในส่วนท้ายจะลื่นไถลตกจากขอบถนน และถ้าหากในระหว่างทางมันขับไปเจอวัตถุบนท้องถนนที่ไม่สามารถยกขึ้นย้ายไปไหนได้แล้วแล้วก็ แกนไฮดรอลิกที่เป็นตัวเชื่อมอยู่ตรงกลาง ก็สามารถปรับขึ้นลงเพื่อหลบหลีกสิ่งกีดขวางบนท้องถนนได้ นี่เป็นแค่เพียงอุปสรรคทั่วไปที่สามารถพบเจอได้ระหว่างทางเท่านั้น ยิ่งรถเทรลเลอร์ขับเข้าใกล้ถึงจุดหมายปลายทางมากขึ้นเท่าไหร่ อุปสรรคก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะดูเหมือนว่าสองข้างทางที่รถกำลังขับผ่านนั้น จะเต็มไปด้วยทางขึ้นเขา โค้งหักศอก และหน้าผาที่สูงชันทำให้บริษัทขนส่งหลาย ๆ ที่เลือกที่จะใช้รถเทรลเลอร์ที่ติดตั้ง Wind Blade Adapter มาใช้ในการขนส่งใบพัดกังหันลมขนาดใหญ่กันแทน รถเทรลเลอร์ประเภทนี้ติดตั้งระบบไฮดรอลิกที่สามารถยึดจับใบพัดของกังหันลม และสามารถหมุนทำมุมได้ครอบคลุม 360 องศา อีกทั้งในระหว่างทางอะแดปเตอร์ที่ยึดติดกับใบพัด จะเป็นตัวปรับศูนย์ถ่วงรถให้อยู่กึ่งกลางโดยอัตโนมัติ และคอยปรับไม่ให้ใบพัดไปกระทบกับวัตถุที่อยู่ข้างทาง ซึ่งนั่นหมายความว่าใบพัดของกังหันลมจะสามารถปรับให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมได้อยู่ตลอดเวลาทำให้รถเทรลเลอร์คันนี้ลดการใช้พื้นที่ในการเลี้ยว และยังสามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางที่อยู่สูงๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือบ้านเรือนผู้คนได้อย่างสบายๆ ถึงแม้ว่ารถเทรลเลอร์ประเภทนี้จะช่วยทำให้การขนส่งทำได้สะดวกสบาย แต่ต้องยอมรับว่ามันมีความปลอดภัยน้อยกว่ารถเทรลเลอร์ที่มีการต่อพ่วงส่วนท้ายอยู่มาก เพราะอะแดปเตอร์ที่ติดอยู่กับใบพัดที่มีความยาว 52 เมตรนั้น ต้องรองรับน้ำหนักมากถึง 88 ตัน แต่อย่างไรก็ตามก็ได้มีการออกแบบ Adapter Trailer ที่สามารถรองรับใบพัดกังหันลมที่มีความยาวมากถึง 70 เมตร อีกทั้งมันยังสามารถพิชิตเส้นทางที่ลาดชัน รวมถึงเส้นทางโค้งที่ดูคดเคี้ยวบนยอดเขาอันสูงชันในประเทศจีนได้ และนี่คือเส้นทางที่อยู่ในเมืองเหอจินมณฑลซานซีในประเทศจีน รถเทรลเลอร์บรรทุกใบพัดเหล่านี้ต้องขับผ่านโค้งหักศอก และขับขึ้นทางลาดชันที่มีระยะทางรวมกันมากถึง 4 กิโลเมตร ก่อนที่พวกเขาจะสามารถขับมาถึงที่จุดหมายปลายทางได้ในอีก 3 ชั่วโมงถัดมา ต้องยอมรับเลยว่ารถเทรลเลอร์คันนี้ช่วยทำให้เรื่องที่ดูยากๆกลายเป็นเรื่องที่ดูง่ายลงไปเลยทันที The Trailer Power Assist ย้อนกลับไปในปี 2016 บริษัท Mamoet บริษัทขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ได้เปิดตัวเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สามารถเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการขนส่งได้ ซึ่งมันถูกเรียกว่า The Trailer Power Assist ผลจากการทดสอบ simulation อันน่าทึ่งทำให้เห็นถึงศักยภาพของรถพ่วงดัดแปลงผนวกกับระบบไฮดรอลิกอันทรงพลังที่ช่วยทำให้การขนส่งสินค้าขนาดใหญ่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แทนที่จะใช้รถพ่วงหลายคันเพื่อใช้ในการลากและบรรทุกสิ่งของที่มีขนาดใหญ่เหมือนแบบแต่ก่อน บริษัท Mamoet ได้ออกแบบระบบส่งกำลังที่สามารถติดตั้งเข้ากับรถพ่วงดัดแปลง ซึ่งมันสามารถส่งกำลังให้กับเพลาล้อรถพ่วงได้มากถึง 4 ใน 6 เพลา เมื่อมันเปิดสวิตช์การทำงาน ระบบส่งกำลังจะสร้างพลังงานได้มากถึง 1,000 แรงม้า สามารถฉุดลากน้ำหนักได้มากกว่า 40 ตัน โดยใช้รถเทรลเลอร์แค่เพียงคันเดียว ซึ่งมันต่างจากรูปแบบการขนส่งแบบเดิมๆ ที่ต้องใช้รถเทรลเลอร์ช่วยกันลากหลายคัน อีกทั้งมันยังสามารถส่งกำลังให้กับรถเทรลเลอร์ลากสินค้าขึ้นเนินที่ลาดชันได้อย่างสบายๆ นอกจากนี้ระบบส่งกำลังยังสามารถติดตั้งบนรถพ่วงที่แยกออกจากกัน ทำให้มันสามารถรองรับการบรรทุกวัตถุที่ยาวกว่าปกติได้ อีกทั้งมันยังสามารถช่วยให้รถพ่วงเลี้ยวโค้งทำมุมที่แคบๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และไม่ต้องห่วงว่าสภาพอากาศที่เลวร้ายจะส่งผลกระทบต่อระบบส่งกำลัง เพราะมันถูกออกแบบมาให้ทนต่อทุกสภาพภูมิอากาศให้สามารถทำงานได้ตั้งแต่อุณหภูมิติดลบ 4.4 ไปจนถึง 50 องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียว แม่เหล็กยักษ์ ในทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์มีความรู้ความสามารถมากกว่าในอดีตเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าพวกเขาได้ประดิษฐ์อุปกรณ์เอาไว้ใช้หลายอย่าง เพื่อช่วยให้มนุษยชาติสามารถเข้าใจโลกที่เราอยู่อาศัยได้มากยิ่งขึ้น และหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่เราจะพูดถึงกันต่อไปนี้ นั่นก็คือ Muon G-2 การทดลองอนุภาคฟิสิกส์ที่เกิดขึ้นจากแรงของแม่เหล็กยักษ์ในรัฐอิลลินอยส์แห่งนี้ได้ช่วยเปิดเผยการมีอยู่ของอนุภาคชนิดใหม่ที่ไม่เคยมีใครค้นพบมันมาก่อน แน่นอนว่าพวกเขาต้องใช้แม่เหล็กขนาดใหญ่จึงจะสามารถค้นพบอนุภาคชนิดใหม่นี้ได้ The Muon G-2 เป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้แม่เหล็กไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 15 เมตร และมีน้ำหนักมากถึง 50 ตัน เป็นส่วนประกอบสำคัญ จากที่เห็นอยู่ในภาพก็พอจะรู้ได้เลยว่ามันคงมีขนาดที่ใหญ่เอามากๆ จริงๆแล้วมันถูกผลิตและเคยถูกทดลองใช้จากห้องปฏิบัติการ Brookhaven National ในเมืองนิวยอร์กมาก่อน ก่อนที่มันจะถูกเคลื่อนย้ายส่งต่อไปยัง fermilab ในรัฐอิลลินอยส์ในปี 2013 เพื่อให้สนามแม่เหล็กมีความสมมาตรทำให้แม่เหล็กแท่งนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นชิ้นเดียวกันทำให้มันไม่สามารถถูกแยกชิ้นส่วนเพื่อขนย้ายไปได้ โชคดีมากที่มันถูกขนย้ายไปยังแค่เมือง Brookhaven ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองนิวยอร์กแค่เพียง 1,434 กิโลเมตรเท่านั้น แต่การหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ที่ดูยิ่งใหญ่แบบนี้แล้ว คงไม่มีคำว่าไกลเกินไปสำหรับนักวิทยาศาสตร์ จริงๆแล้วพวกเขาได้ตัดสินใจขนส่งแท่งแม่เหล็กยักษ์ชิ้นนี้ผ่านทางน้ำทำให้พวกเขาตัดปัญหาที่อาจจะต้องเจอบนท้องถนนได้ไปหมดสิ้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามแม้ว่ามันจะถูกบรรทุกและขนส่งมาจากทางเรือเป็นหลัก แต่มันก็ยังต้องใช้รถเทรลเลอร์ในการบรรทุกขนย้ายไปบนท้องถนนบางส่วนด้วยเช่นกัน และก่อนที่มันจะถูกบรรทุกไว้บนรถพ่วง มันยังต้องติดตั้งอะแดปเตอร์โลหะยักษ์ที่มีน้ำหนักมากถึง 45 ตัน เพื่อทำให้แม่เหล็กยักษ์ชิ้นนี้ถูกจัดวางให้ราบแบนให้ได้มากที่สุด อีกทั้งยังต้องใช้ความระมัดระวังในการยกและการขนย้ายมากเป็นพิเศษทำให้มันต้องใช้เวลาหลายวันในการขนย้าย เพราะมันถูกจำกัดความเร็วในการเคลื่อนที่ไว้ไม่สูงมากนัก และมันต้องเดินทางจากมารีนาพอร์ตไปยังลองไอซ์แลนด์ซึ่งมีระยะทางประมาณ 5,150 กิโลเมตร ลัดเลาะไปตามชายฝั่งของสหรัฐ ตัดเข้าสู่แม่น้ำอิลลินอยส์ผ่านเข้าประตูน้ำหลายแห่ง ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนมาขนย้ายบนท้องถนน ท้ายที่สุดแล้วมันต้องใช้เวลาในการขนส่งรวมกันทั้งหมด 35 วัน ภารกิจการขนส่งแท่งแม่เหล็กยักษ์แท่งนี้ก็ประสบผลสำเร็จ สร้างความดีใจให้กับชาวเมือง Brookhaven กันเป็นอย่างมาก แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารและสาระน่ารู้ดีๆ ที่เรานำมาฝากคุณกันเป็นประจำ